เรือเรือเอ้ยเรืออย่าทำแบบนี้เอ้ย โอ้อ่านหนังสือกันโอเค อ่านหนังสือเอ้ยหยิบหนังสือมาอ่านเอ้ยบาบาบานี่ใครจับเนี่ยเออเออเออกูโดนเออสวัสดีห้องอลิสของเอง โอเคนายพูดถูกแล้วนี่ห้องของอลิส ใช่โอลิเวอร์นายพูดถูกเออ โอลิเวอร์ฉันคือ เกดินนะกูมากูเกิดเป็นกระดาษไม่งั้นกูตาย โอ้ยกูเหนื่อยแท้ เออแกสอบวิชาฉันตกแกต้องโดนเฮ้ยช่วยกูด้วยกูโดนไล่ต่อกูโดนไล่ต่อ เฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้เคเข้าเนี่ยเออรอดแล้ว แกก็สอบตกวิชาฉันเหมือนกันเฮ้ยอย่าทำแบบเออบากระดาษ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบเฮ้ยเฮ้ยเออกูสอบตก กูหนียังดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล โอ้ดิจิตอลอู้อู้กูโดนฟันขาช่วยกูด้วยตายเนี่ยตายเนี่ย อ่าเอา อ่าฮะเดี๋ยวไม่ตายนี่หว่า นาย วิ่ง run หนีไป running ไป โอ้ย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 อือหือศพเพื่อนกู น่ากลัวใช่ไหมมาได้เอาเลยดิจิตอลดิจิตอลทางออกโอ้โหเข้าไปแม่ง เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่แม่งอลิสนี่หว่ากูตายเนี่ย เออ เดี๋ยวมีกูโดนฟันกูโดนฟันโดนฟันเออ กูล้ม ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลโอ้กูหนีมาได้แล้วกูหนีมาได้แล้วอู้โอเคนะกูหนีมาได้แล้ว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 อู้แหว กูหนีมาได้แล้วกูหนีมาได้แล้วเอ้ยอาลิสอย่าทำแบบนี้ หน้าโรงเรียนหนึ่ง ที่มีสีสันสดใสไม่เหมือนเก่า อุ้ยนั่นอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวโอ้โหเฮ้ยเออเออเออเพื่อนกู ไม่นะ ซิปโอลิเวอร์ นายทำอะไรลงไป